สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปุ๊กลุก ฝนทิพย์อวดลุคล่าสุดโพสต์เบาๆแต่แซบจนไฟลุกเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับปุ๊กลุก ฝนทิพย์วัชรตระกูลนางเอกสาวสวยที่มีดีกรีมิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์สปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และยังขึ้นแท่นเป็นนางเอกสาวที่ไม่ว่าจะได้รับบทอะไรก็ตีบทแตกกระจุยและเป็นที่ทราบกันดีว่าปุ๊กลุก ฝนทิพย์นั้นมีเพื่อนสนิทอยู่แล้วนั่นก็คือไมค์ภัทรเดชสงวนความดีที่ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้ประกาศออกสื่อว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่แต่เราก็มักจะเห็นทั้งคู่ควงกันไปไหนมาไหนกันอยู่บ่อยๆล่าสุดทางด้านปุ๊กลุก ฝนทิพย์อวดลุคล่าสุดได้ออกมาโพสต์รูปภาพโพสต์ท่าเบาๆอยู่บ้านแต่ต้องบอกเลยว่าชุดนั้นไม่เบาเพราะแหวกอกจนทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันเพียบเลยทีเดียวงานนี้ต้องบอกเลยว่าสมกับอดีตนางงามเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ